ความรู้เป็นของแปลก อยากเป็นคนฉลาดเริ่มวันนี้ อีก 10 ปีค่อยว่ากัน อ่านหนังสือหนึ่งเล่มดูไม่มีอะไร ทว่าหากความรู้จากหนังสือ 1,000 เล่ม รวมในคนคนเดียว นับว่ามหาศาล อ่านหนังสือหนึ่งเล่มใช้เวลา 3 ชั่วโมง อ่านหนังสือ 1,000 เล่มต้องใช้เวลาค่อยๆ ซึมซับ ใช้เวลาร้อยพันวัน 8 สิ่งสำคัญในชีวิตที่ต้องใช้เวลาสร้าง แต่ผู้คนกลับละเลย 1. ฐานะการเงินที่ดี จะทำงานวันเดียวแล้วร่ำรวยย่อมเป็นไปไม่ได้ ความร่ำรวยเกิดจากเก็บเล็กผสมน้อย เกี่ยวกับวินัยการเงินที่ถูกต้องเหมาะสม หาได้มากกว่าใช้ไป ออมก่อนจึงค่อยใช้ ลดรายจ่ายที่คงที่ เพิ่มพูนช่องทางทำมาหากิน รู้จักลงทุน ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า สิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาก่อร่างสร้างตัว 2. ความรอบรู้ในตน ความรู้เป็นของแปลก อยากเป็นคนฉลาดเริ่มวันนี้ อีก 10 ปีค่อยว่ากัน อ่านหนังสือหนึ่งเล่มดูไม่มีอะไร ทว่าหากความรู้จากหนังสือ 1,000 เล่ม รวมในคนคนเดียว นับว่ามหาศาล อ่านหนังสือหนึ่งเล่มใช้เวลา 3 ชั่วโมง อ่านหนังสือ 1,000 เล่มต้องใช้เวลาค่อยๆ ซึมซับ ใช้เวลาร้อยพันวัน บางคนรู้สึกว่าการอ่านหาความรู้คือภาระ บางคนรู้สึกสนุกตื่นเต้นกับการหาความรู้ ความสูงของมนุษย์ห่างกันไม่กี่เซนติเมตร ความรู้ของมนุษย์ในคนต่อคนห่างกันราวฟ้ากับเหว ความรู้เป็นของแปลก ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้เป็นมรดก รู้มาก รู้น้อย ทำตนเองทั้งนั้น 3. ความไว้ใจ เพียงพบผ่าน รู้หน้ายังไม่รู้ใจ จำเป็นต้องอาศัยการไปมาหาสู่ ทำการค้าครั้งแรก ยังกล้ากล้ากลัวกลัว ผูกสัมพันธ์คู่ค้ายาวนานเป็นเดือนปี จึงเริ่มยึดมั่นคำพูดมากกว่าสัญญากระดาษ ความไว้ใจคือของสร้างยากยิ่ง ถูกทำลายเพียงหนึ่งครั้ง ทั้งหมดที่สร้างมาอาจไร้ค่าพังทลาย หากมีสิ่งใดสมควรรักษาระหว่างคนสองคน คงไม่พ้นความไว้วางใจ ความไว้ใจในสามีภรรยา ไว้ใจในความเป็นครอบครัว ในความเป็นเพื่อน ในความเป็นผู้นำ เมื่อผู้ใดให้ความไว้วางใจกับเราแล้ว สมควรเห็นค่า รักษาไว้ยิ่งชีพ 4. ความเข้มแข็งและความอ่อนแอ บอกคนอ่อนแอให้เข้มแข็งแทบเป็นไปไม่ได้ ทำลายจิตใจคนเข้มแข็งให้แหลกหัก เป็นสิ่งทำได้ยาก ทั้งความอ่อนแอและความเข้มแข็ง ล้วนเป็นกำลังสั่งสมจากอารมณ์เล็กน้อยชั่วชีวิต ปล่อยใจตามความเศร้า ผลิตผลเป็นความอ่อนแอ รักษาความหวังแนบใจเสมอ ผลิตผลเป็นความเข้มแข็ง ดุจกำแพงเมืองใหญ่ ยามสร้างเรียงอิฐก้อนต่อก้อน ยามผุพังตามกาล เริ่มจากอิฐก้อนต่อก้อนแตกหัก อ่อนแอมานานเท่าใด ใช้วันเวลาสร้างความเข้มแข็งใกล้เคียงกัน การปรับเปลี่ยนแปลงจึงยากยิ่ง เพราะต่างทำตามความเคยชินของใจ จำเป็นต้องใช้กำลังใจ สม่ำเสมอ บวกวินัยยาวนาน 5. ความสัมพันธ์ รักแท้ใช้เวลาสร้าง เริ่มแรกรักยังไม่ใช่รักแท้ ทว่าเพียงความหลง รักแท้เกิดขึ้นเมื่อผ่านพ้นความหลงไปแล้วเท่านั้น บางคนพบว่าเมื่อผ่านพ้นความหลงไปแล้ว ก็เหลือเพียงความเบื่อหน่าย หาได้มีรักแท้อยู่ตรงนั้น บางคนผ่านพ้นความหลงไปแล้ว จึงค้นพบความเป็นเพื่อน และเห็นรักแท้อยู่ตรงนั้น ที่จริงแล้ว รักแท้อยู่ในใจ ผู้ให้ความรักที่จริงแล้ว รักแท้ถูกสร้างจากความเมตตายาวนาน ที่เกิดในใจผู้ให้ความเมตตา ความสัมพันธ์ดีงาม เกิดจากดีเล็กดีน้อย คำพูดให้กำลังใจ ความยินดี ความกรุณาช่วยเหลือในสิ่งเล็กน้อย ไม่เคยพูดจาทำลายจิตใจของกันและกัน ผ่านวันเวลายาวนาน ความสัมพันธ์จึงมีความหมายงดงาม ความสัมพันธ์ในทุกข์ก็ไม่ต่าง เกิดจะละเลยทำสิ่งดี สะสมความคิด พูดทำในเชิงบาดหมาง เห็นแก่ตัววันละเล็ก ที่สุดแล้วทำลายความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ของคนสองคนให้พังพินาศ 6. สุขภาพกาย ใครเล่าในโลกนี้กินทั้งคืน จากคนผอมกลายเป็นคนอ้วน ใครเล่าในโลกนี้ออกกำลังกายทั้งคืน จากคนอ้วนกลายเป็นคนผอม ทุกอย่างล้วนใช้เวลาสะสม กินแต่พอดี จากหนึ่งมื้อเป็นสองมื้อ เป็น1,000 มื้อ ร่างกายจึงสมดุล กินมากเกินพอดี จากหนึ่งมื้อเป็นสองมื้อ เป็นพันมื้อ สุขภาพจึงพังย่อยยับ ออกกำลังกายวันแรก ปวดเมื่อยทั้งร่าง ออกกำลังกาย100 วัน มัดกล้ามถือกำเนิด มีได้ย่อมมีเสีย ตามใจปากก็ได้ความสุขไปแล้ว จะเอาทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ 7. พลังสติ ฝึกสมาธิวันเดียว หวังให้จิตร่วมสมาธิใหญ่ เป็นไปไม่ได้ ฝึกสติเพียงวันเดียว ให้กำหนดรู้เกิดดับทุกกิริยาก็เป็นไปไม่ได้ รักษาวินัย อย่าใจร้อนเกินไป เพราะอะไรอะไรก็ต้องอาศัยกำลังฝึกฝน แม้ไม่เคยฝึกใจไว้เลย ยามมีความทุกข์ ให้เข้าใจอะไรอะไรทันที จะเป็นไปได้อย่างไร จึงมีคำว่า เกิดเป็นมนุษย์ มิสมควรประมาทในธรรม ธรรมเป็นสิ่งต้องศึกษา คิดอ่าน เพียรภาวนาอยู่เป็นนิสัย มรณานุสติ คือพิจารณาความตายซ้ำๆเนืองๆ เมตตาฌาน คือเจริญเมตตาเสมอๆ มรรคาแปดประการ คือทางสายหลักแห่งชีวิต มิใช่สถานที่ท่องเที่ยวเยี่ยมชมนานๆครั้ง ทุกสิ่งสรรสั่งสมเป็นบารมีธรรม บารมีธรรมดังมหาสมุทรสะสมจากน้ำหนึ่งหยด ผลหลายแสนมหาศาล เป็นความเพียรในโมงยาม รู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะ ก่อเกิดบารมีธรรมใหญ่ 8. ชีวิตงดงาม ชีวิตงดงามคืออะไรหรือ มิใช่เพียงความร่ำรวย มิใช่เพียงหน้าที่การงาน มิใช่เพียงความสัมพันธ์ราบรื่น มิใช่เพียงพลานามัยสมบูรณ์ ทว่าเกิดจากทุกสิ่งสานเป็นหนึ่ง หาใช่ทำยากเย็น หาใช่ทำง่ายดาย เพียงทำเรื่อยๆ ทำเสมอๆ ทำด้วยความรู้ตัวในวันต่อวัน สิ่งใดดีงาม ทำยิ่งยิ่งขึ้น สิ่งใดชั่วร้ายตกต่ำ สมควรลดละเลิก เพียรชนะใจตนเสมอๆ ในเรื่องราวเล็กน้อย ชั่วชีวิตเป็นสิ่งยาวไกล หนทางยาวไกล เริ่มจากก้าวต่อก้าว คิดฝันอนาคตดีงาม แต่ไม่เคยลงมือกระทำ เป็นไปไม่ได้ อนาคตดีงาม มีปัจจุบันดีงามเป็นพื้นฐาน มนุษย์เกิดมาย่อมรักตนเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่กระทำสิ่งดีงามให้ชีวิตตนเอง กิเลสมีศิลปะจูงใจเสมอ เดินตามเสียงกิเลสจึงง่ายดายกว่าเดินตามเสียงปัญญา มนุษย์ทั่วโลกจึงจมลงในท้องทะเลทุกข์ยาก ชีวิตงดงามคือต้นไม้ใหญ่ อันถือกำเนิดจากเมล็ด รดน้ำพรวนดินชีวิตอยู่เสมอ คอยระวังอย่าชะล่าใจกับหนอนเน่าหนึ่งตัว หนอนหนึ่งตัวตอมชีวิต คิดว่าไม่เป็นไรหรอก คิดเช่นนั้น หนอนเน่าเป็นหมื่นแสน จึงอาศัยจิตใจเป็นที่ประชุมงานเลี้ยงใหญ่ ชีวิตค่อยๆเน่าเหม็น จากหนอนกิเลสชั่วเพียงตัวเดียว